In New York, I
สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกแล้วนะ ก็วันนี้แบบว่าผมจะมาไลฟ์สด Q&A ตอนเย็นนะครับ ใกล้แล้วนะครับ และผมก็อาบน้ำก่อน แล้วก็อาบน้ำอาบผ้าเสร็จก็มาไลฟ์สด Q&A นะครับ ก็มาช่วยตอบด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ ของขอนะคะ 300 ผู้ติดตาม สามคน เดี๋ยวกลับมาครับ คลิปก่อนและไลฟ์สดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ และผมขอ 500 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวมา ว่าคำนี้ครับ ก็คือ โดเนทกลางให้นะครับ ก็สนับสนุนคนหน่อยครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย